จะเป็นไปได้ไหม ถ้าผู้หญิงช่วยตัวเองบ่อยๆ แล้วจะทำให้ปากมดลูกเนี่ยขยายขึ้น
ก็เป็นเรื่องปกตินะคะที่เราสามารถที่จะทำได้ก็จะแค่ใช้นิ้วนะคะบริเวณแค่ตรงคลิตอริสเท่านั้นเองนะคะก็ทำให้ถึงจุดสุดยอดได้หรือบางคนก็จะถึงจุดสุดยอดโดยการสอดใส่ตรงบริเวณ G-spot นะคะข้างในการที่เราใช้นิ้วของเราอะค่ะหรือว่าอุปกรณ์ใดๆก็ตามนะคะที่ช่วยในเรื่องของการกระตุ้นนะคะตรงบริเวณจุดไวต่อความรู้สึกนะคะไวต่อการสัมผัสนะคะมันจะไม่ได้ทำให้ช่องคลอดเราอะมันหลวมหรือว่ามันใหญ่ผิดปกติเราต้องบอกก่อนว่าจริงๆช่องคลอดของผู้หญิงเราอะมันสามารถที่จะขยายได้มากๆเลยนะคะคือเด็กคนนึงออกมาได้อะก็คือมันขยายได้ใหญ่มากเนาะแล้วก็อุปกรณ์หรือว่านิ้วที่เราสอดใส่ในการที่จะช่วยตัวเองอะมันไม่ได้ใหญ่มากขนาดนั้นนะคะเพราะฉะนั้นไม่ต้องกังวลเลยค่ะว่าเราช่วยตัวเองแล้วช่องคลอดเราจะใหญ่กว่าปกติหรือว่าใหญ่ขึ้นนะคะอันนี้ก็เป็นสิ่งที่ช่องคลอดเรามันสามารถที่จะแบบขยายแล้วก็ยืดกลับมาได้อยู่แล้วไม่ต้องกังวลเลยค่ะสามารถที่จะช่วยตัวเองได้อย่างสบายใจได้เลยถ้ากังวลตรงเรื่องจุดนี้นะคะ
ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ อืม
รักคืออะไร